เฮ้ยพวกเธอได้ยินเสียงอะไรไหมอะ นั่นไง
ผมจีบสาวไม่ เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ
ว่าไงจ้าน้องกระแตคนสวย น้องกระแตจ้า วันนี้พี่มีเพลงมาฝากด้วยนะจ๊ะ
เพลงอะไรอ่ะเก็บเอาไปให้ควายฟังเถอะ
ไม่ควายฟังเอาไปควายฟัง
ถึงควายจะมีเขาแต่เขาไม่มีใครนะครับ
โอ๊ยได้กับดุกชนเขื่อนแย่
อะไรนะน้องเจนว่าพี่เหมือนพี่โดมเหรอ ถึงพี่จะไม่เหมือนพี่โดมแต่พี่ก็ใช้โฟมที่พี่โดมใช้นะจ๊ะ
เฮ้ยไปกันเถอะพวกเธอไม่ไหวแล้วจะอ้วกปะ
ตึงตึงตึง มาแล้วมาแล้วครีมทาหน้าสำหรับสาวๆที่อยากสวยใสสไตล์เกาหลีปัญหาหน้าเป็นดาวอังคารเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนรถ10 ล้อวิ่งอยู่บนหน้าหรือปัญหาฝ้าจนแยกไม่ออกว่าฝ้าหรือปานสามารถขจัดได้ภายใน7 วันหน้าจะเนียนใสไร้หลุมไร้บ่อไร้ฝ้าไร้สิวเป๊ะเวอร์เหมือนไปทำศัลยกรรมจากเกาหลีเพียงคุณสาวๆใช้ครีมยี่ห้อสวยเวอร์สวยจริงสวยจังโทรเลย 02-123-456 ไม่พอใจยินดีคืนเงินภายในชาตินี้ไม่ต้องตามแมวชาติหน้านะคะ
เฮ้ยเกาหลีพวกเธอมีโทรศัพท์หรือเปล่า
จะเอาไปทำไมอะโทรศัพท์อะ
ไม่ได้ยินเหรอว่าโทรไปแล้วจะสวยใสมันเป็นศัลยกรรมที่เกาหลีอะ
แต่หน้าเธอก็ดีแล้วนะ ใช่ไม่รู้มีอย.หรือเปล่า
อย.คืออะไรอะ
ไอ้หย่อยเหรอ
จำไว้นะสาวๆอย.คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองสุขภาพประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ และยังตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะถึงมือประชาชน ทางอย.จะออกเลขสารระบบ 13 หลักให้แก่ผลิตภัณฑ์นั้นๆส่วนเครื่องสำอางจะออกเลขที่ใบรับแจ้ง 10 หลักให้แก่เครื่องสำอางนั้นจำไว้นะสาวๆ
เครื่องสำอางที่เธอจะซื้อไม่รู้มีอย.หรือเปล่านะ
โอ้ยไม่สนหรอกเพราะว่าฉันอยากสวยใสสไตล์สาวเกาหลีอ่ะ
เอ๊ะได้ยินแว่วๆว่าน้องกระแตต้องการโทรศัพท์ เฮ้ย นี่จ้าโทรศัพท์
ขอบคุณนะ ขอบ ฮัลโหลค่ะขอสั่งครีมสวยใสสวยเวอร์สวยจริงสวยจังค่ะ ฮะสวยใสภายใน7 วันเลยเหรอคะ
เจมส์หลับไปกี่วันแล้ววะเนี่ย
7 วันแล้วลูกพี่
เฮ้ยนี่มันนมอะไรวะ กินแล้วหลับไปทั้ง7 วัน ป่านนี้ไม่รู้ว่าน้องกระแตเป็นยังไงบ้างสงสัยข้าต้องไปดูหน่อยซะแล้ว เฮ้ยน้องกระแตนี่หว่า น้องกระแตจ้าว่าไงจ้ามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้จ้า
พี่น้องกระแต
หนีอะไรกันเหรอจ๊ะ
เอาน้องกระแตจ๋าคราวหน้านะจ๊ะใช้ครีมที่มีอย.นะ น้องพี่ไปแล้ว